สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เกริก News ค่ะ สำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมข่าวสารดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา วิทยาลัยนานาชาติภาษาและวัฒนธรรมจีน จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยเกริก กับบางบัวทองมูลนิธิ นำทีมโดย ด็อกเตอร์ หลัว หย่ง คณบดีวิทยาลัยนานาชาติภาษาและวัฒนธรรมจีน พร้อมกับรองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พรพรรณ จันทโรนานนท์ รองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติภาษาและวัฒนธรรมจีน ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ นายแพทย์ กระแสชนะวงศ์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ให้เกียรติมาร่วมพิธีดังกล่าวด้วยค่ะ สนใจสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก สามารถติดต่อสอบถามตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ